ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้พี่ขายที่และคอนโดได้ค่ะ พี่ชื่อดาค่ะ มีที่อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3 ซื้อไว้นานแล้วค่ะ แต่ที่มันไม่ค่อยสวย ที่มันไม่ได้อยู่ติดถนน มันเป็นที่ตาบอด แล้วก็มีคอนโดริมน้ำอยู่ แต่ตอนนี้เราไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าเรามาอยู่กับพ่อแม่มาดูแลท่าน ท่านอายุมากแล้ว ก็เลยอยากขายทั้งที่และคอนโด เคยติดป้ายขายมานานแล้วค่ะ แต่ก็ขายไม่ได้สักที ให้ลูกเอาไปลงในเพจใน Facebook ก็ขายไม่ออก เคยให้นายหน้ามาดูแล้วก็ขายให้ ก็ขายไม่ได้สักที จนมากลางปีนี้ค่ะ พี่มีปัญหาร้อนเงิน อยากใช้เงิน อยากได้เงินด่วนเลย ไม่รู้จะทำไงกุ้มใจมาก เลยไป search ใน Facebook ไปเจอคลิปรีวิวจิตสัมผัสของหมอดูไม้เท้าตาทิพย์ ดูดวงผ่านญาณทิพย์ตาที่3 ไอ้เราก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำไง เลยลองดู ลองโทรหาอาจารย์ค่ะ ครั้งแรกที่โทรไป อาจารย์ทักเลยค่ะ ว่าพี่มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม พี่บอกอาจารย์รู้ได้ยังไง ตอนนี้หนูกำลังร้อนเงิน หนูต้องการใช้เงินด่วน อยากขายที่กับคอนโดให้ได้ อาจารย์บอกว่าที่เธอมันมีปัญหา ที่เธอมันไม่ค่อยสวย และมันมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ดีอยู่ โอ้ยฟังแค่นี้เราก็ตกใจ เพราะว่าเราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน คือทุกครั้งที่พี่ไปดูที่อะค่ะ พี่จะรู้สึกขนลุกแปลกๆ แล้วก็รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลย อาจารย์แนะนำว่าให้เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ไปจุดเปิดทางเพื่อให้คนเห็นที่ของเราก่อน เพราะที่ของเราอ่ะมันคนไม่เห็น แล้วก็เห็นเขาก็ไม่สนใจ เพราะมันมีพลังงานที่ไม่ดีอยู่ ส่วนคอนโดก็เหมือนกัน มันมีเจ้ากรรมนายเวรมาบังเอาไว้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาไป พอเราฟังอาจารย์แล้วเราก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำมาค่ะ ประมาณเดือนสิงหา มีคนโทรมาหาหลายรายเลย สนใจทั้งที่และคอนโด แล้วก็ขายได้ด้วย พี่ขายได้ปลายเดือนเลยค่ะ ขายได้ราคาดีด้วยค่ะ รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากที่ทำให้เราขายที่แล้วก็ขายคอนโดได้ด้วย ก็เลยมาอัดคลิปนี้ค่ะ มาขอบคุณอาจารย์ที่เราได้ผลลัพธ์ตามที่อาจารย์แนะนำทุกอย่าง เลยมาอัดคลิปนี้เป็นวิทยาทานเพื่อให้อาจารย์เอาไปเผยแผ่สาธารณะ เป็นประโยชน์กับผู้อื่นที่มีปัญหาเหมือนพี่เนี่ยค่ะ